ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ท่านทั้งหลาย ที่เป็นนักปฏิบัติธรรมนะอาตมาภาพขอชี้แนะนะ ท่านอย่าเป็นนักปฏิบัติธรรม ประเภทที่ว่ามองดูความหายนะของพระพุทธศาสนา แบบไม่รู้ร้อนรู้หนาว แบบนั้นถือว่าปฏิบัติไม่ถูกต้อง ตามหลักพุทธศาสนา นะขอชี้แจงเลยไปศึกษาคำสอนลึกๆของพระพุทธศาสนาได้เลยนะ ศาสนาพุทธเนี่ย สร้างชาติ สร้างแผ่นดิน สร้างเวไนยสัตว์ มันผู้ใด ถ้าคิดจะทำลายศาสนาพุทธ มันผู้นั้น คือผู้ที่คิดทรยศต่อชาติ ทำลายสามสถาบันหลัก คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเอง นะต้อง มีสติพึงตึกตองให้ดีๆนะ เราชาวพุทธต้องมีสติและมีปัญญาส่วนพระสงฆ์เรา นะครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระขอกราบน้อมเลยนะท่านที่ดูอยู่ กับผมพระผู้น้อยนะครับแต่ผม เป็นพระที่อยู่ในพระธรรมวินัยนะแต่อาจจะมองว่า กระผมเนี่ยนะ เป็นพระที่นอก อ่าเขาเรียกนอกกรอบของพรบสงฆ์สามฉบับ วันนี้ขอเป็นตัวแทนพระสงฆ์ด้วยและก็เป็น ผู้ที่ให้กำลังใจเหล่านักสู้อปปสนะ อ่าขอบอกเลยว่าพรบสงฆ์ทั้งสามฉบับล่ำลองไปศึกษาลองไปเจาะลึกๆดู ออกมาเพื่อทำลายคณะสงฆ์โดยเฉพาะ มองผิวเผินอาจจะดีให้ตำแหน่งให้ยศถาบรรดาศักดิ์ อย่าลืมว่าพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้น พุทธเจ้าของเราเป็น ลูกกษัตริย์ ท่านบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ท่านก็สละออกทั้งหมด แต่พระภิกษุสงฆ์เรา สิ่งที่พระพุทธเจ้าทอดทิ้งทั้งหมด กลับดึงเข้ามา แบบนี้ถือว่าปฏิบัติไม่ถูกที่ถูกทาง ขอยุติไว้ว่า ครูบาอาจารย์อย่าเป็นพระสงฆ์ หรือเป็นอุบาสกอุบาสิกา มหาลัยนาลันทาเลย